เผยสเปค Xiaomi Pad เจ็ด แท็บเล็ตเรือธงชิป Snapdragon จอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์เลย มีข่าวลือนะว่าแท็บเล็ตเรือธงอย่าง Xiaomi และ Xiaomi Pad เจ็ด ที่คาดว่าเปิดตัวเร็วๆนี้หลังจากเว้นระยะมา โดยเปิดตัว Xiaomi Pad หก ตั้งแต่เดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสาม แหล่งข่าวระบุว่า Xiaomi Pad เจ็ด ซีรีส์มีทั้งหมด สอง รุ่นย่อย ได้แก่ Xiaomi Pad เจ็ด และ Xiaomi Pad เจ็ด Pro โดย Xiaomi Pad เจ็ด เนี่ยจะใช้ชิป Snapdragon เจ็ด Gen สาม รองรับชาร์จไว สี่สิบห้า วัตต์เลย แต่ถ้าเป็นตัว Xiaomi Pad เจ็ด Pro รุ่นท็อปนะครับ ตัวนี้ใช้ชิป Snapdragon แปด เอส Gen สาม หรือรุ่นน้องของ Snapdragon แปด Gen สาม ที่รองรับชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์เลยครับ และคาดว่า Xiaomi Pad เจ็ด และ Xiaomi Pad เจ็ด Pro จะมีหน้าจออยู่ประมาณ สิบเอ็ดจุดหนึ่งหก นิ้ว เป็นจอแบบ แอล ซี ดี ที่มีอัตรา refresh rate อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์เลย และตอนนี้ยังมีความชัดเจนในเรื่องกำหนดการเปิดตัวด้วยนะ คาดว่าจะเปิดตัวพร้อม Xiaomi สิบห้า Series สมาร์ทโฟนระดับเรือธงครับ